มันหากินยากเนาะ
ของหากินยาก ค่ะ ปลากริมไข่เต่า
ไข่เต่าโบราณ เอาเจ้าถ้วยเจ้าเดียวเธอ เอาน้ำมา เรื่องมาพ่อเนาะ หัวหน้าจะเขียนสอง
ปลากริมไข่เต่า ถ้วยละจักบาทละค่ะ
20 บาทครับผม
ถ้วยละ 20 บาท โอ้ย ได้หลายอยู่ค่ะ
โอ้ย ถ้วยบักใหญ่ ถ้วยอีเหลิงนึง กูเหลือเทออก มันหากินยากกว่า พ่ออยู่ไสเลย เบิดโคตรตายแล้วซื้อมาดิ เดียวจะถ้วย เธอเดียวจะถ้วย โอ้ น้ำมันกันจิ พอดีกันแล้วเนาะ นั่นดิ ผู้ที่สามหมดนั่น เอาดิ <laughs> นี่ รวมมาเป็นรวมไปเบิดเลย อยู่ไส โอ้ย พากันหนีมาพี้เบิด ผ่านบ่ผ่านจังได๋ นำหาไผก็บ่เห็นอยู่บ้าน หนีมาพี้เบิดเนาะ ใช่น้องหินหนีเบิดเสีย บ่ได้ยิน เดี๋ยวมันบ่ได้จังได๋บ่หัวหน้า เอาไปไว้กันมันเบิดแล้วเด้นี่
เบิดแล้วนี่
เออ นั่นไปเอาไว้ให้เด้นั่น
ว่า
แล้วท่านเป็นบ่ได้กินดิ นวดกี่ เออ
บ่ได้ว่าเจ้าไอ้ไผเนาะ
โอ้ย เกิดมาสิขายเอาขายเอาอยู่ตัวบ่ขายของหัวหน้า ไม่ได้หากินยากอยู่
กินแล้วพวกอร่อยอร่อยอยู่ได้ไหน
ใส่หม้อดินมา ตัว
ใส่หม้อดินนะคะ
สันบด เออ ใส่มันสิได้กันเนาะหัวหน้า เป็นยังว่าหัวหน้า ผมถึงมาเบิ้ลดีผมหัวหน้า ว่าให้เขาก็แจกเลย ผมก็บ่เงินเด้อหัวหน้าเด้อ เทื่อหน้าแถมให้กัน
ไปกินนะคะ กินแถวใดเนาะ บ่มีขายประจำบ่
ถ้าพ้อกันจะเอิ้นรถเจ้
เราบ่ได้ขายประจำ
บ่ได้ประจำหม่อง
เรามาจะพ้อกิน
เรามาจะพ้อกัน
โอ้ย
ครับผม
อยู่เขตใดเจ้าอยู่เขตใด
อยู่พนา อยู่พนาไกลบ่
โอ้ย
ไกลอยู่นี่เนาะ เลาะมานี่นี่ บ่ใช่ปัจจุบันต้อง
กินยากเลยค่ะ ปลากริมไข่เต่า กินแล้วก็
เออ ขนมโบราณหากินยาก แต่พ่อกับโบกแล้วสิไปไสอีกบาดนี้
เมือแล้วค่ะ
เนี่ย คือกันตัวสนิ
ไปแล้วก็เมือด้วย
ยังเจ๊ โอเค
ลูกค้าเยอะมาก